ไลฟ์สดแล้วนะ เออ
ไปแล้ว ไปแล้ว
เออ เริ่มแล้วนะ เริ่มไลฟ์สดแล้วนะ เออ เริ่มขายของแล้วนะ อย่าเว้าเด้อ เออ เปิดร้านยังแม่ค้าเอ้ย เปิดแล้วบ่ เออ ช่วยกันพูดก่อน สดขายของเนี่ย เอ้ย ติมาก่อน ดึงหำยานดิ
ป้าวัด
เรียก เรียก เรียก
ป้าวัดจ๋า ป้าวัด เรียกหายแล้วนะ เรียกหายแล้วนะ
กอดยายรุ่นอยู่มั้ง เมื่อวานน้าจ่อยมาพูดเยอะๆ นะ ดีๆ นะ เราไปเฮ็ดคลิปอะ สุดพูดไปเรื่อยๆ นะ ลาบหมู ร้านละเด้อนี่ กับข้าวออเดอร์เริ่มเข้ารัวๆ แล้วเด้อนี่เด้อ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว มาแล้ว อีแม่จะมาแล้ว
โอ้ยพ่อ คุณใส่ชุดแปลกแต่คุณยาย ใส่ชุดอะไรเนี่ย ฟังพ่อไปเอาที่ไหนมาสวยว่ะชุดนี้ ชุดนอนเหรอ อุ้ย ขอได้ไหม ชุดนอนเลยสวยแท้
ลาบปลาหมึก อันนี้ลาบปลาหมึก
อันนี้ผึ้งมาแล้วนะ ผึ้งอะ
ผึ้งมาแล้วบ่ เออ
ผึ้งร่ำผึ้งรวย
พูดไปขาย เว้าไปนำ พูดเว้าไปนำ ป้าป๋าไปใสป้าป๋านะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว เรียก
ข้าวนี่ไปหุงแทนเขาดิ
เรียกมาเป็นพิธีกรซะหน่อย บ่มาเลยเนาะมื้อนี้
เรียกมาไลฟ์สดนี่ แล้วจะได้ไปหุงข้าวแทนเขา แทนทำอะไรอ่ะ
บ่
เงินกำลังเข้ารัวๆ เลยเห็นไหม จะมีหยังให้เบิ่ง